ฉันลืมตา ตื่นขึ้นมาก็ไม่คุ้นมัน ไม่มีเสียง
ถ้ากูยังอยู่ที่นี่ พวกมึงอย่าหวังจะได้ทำร้ายหลานกูเลย
นี่เดี๋ยวเราไปนั่งตรงนู้นดีกว่าค่ะ นั่งตรงนี้เลย คุณรถนั่งตรงนี้ก่อนนะคะ อืม ถ้าถ้าอยากดื่มอะไรเรียกเด็กได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้อยขอตัวไปทำงานก่อนเนาะ
นะน้อยไปทำงานเถอะไม่ต้องเป็นห่วงฉัน
ดูแลตัวเองนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับดีเจโซดาเอ้ย ดีเจน้อยนั่นเองนะคะ เอ่อ วันนี้ใครโสดยกมือขึ้นหน่อยค่ะ งั้นเรามาสนุกกันต่อเลย
เฮ้ยแก นั่นแฟนยานิสานี่ เฮ้ย ใช่จริงด้วย แบบนี้ต้อง up status ด่วน
เฮ้ย นี่มันยายรสสุคนนี่หว่า เห็นหน้าติ๋มๆแบบนี้เนี่ย แอบเฟี้ยวฟ้าวด้วยเว้ย
จีจี้ ฉันเจอตัวพี่รามแล้ว รีบไปแต่งตัวสิ
โอ๊ยนิสา เธอไปคนเดียวเถอะฉันไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรทั้งนั้นน่ะ
โอ๊ย นี่จีจี้ เธอเลิกอินกับซีรีส์เกาหลีได้แล้วปะ ถ้าเธอไม่ไปกับฉัน ระวังแฟนก็จะไม่เหลือนะจ๊ะ
แฟน ทำไมพี่วัดทำไม
ก็พี่วัดนั่งหลันล้าอยู่ที่ผับนะสิ
นิสา เป็นไปไม่ได้หรอกนะพี่วัดเนี่ยเขาถือศีลอยู่ที่วัดจะไปทำเรื่องแบบนั้นได้ยังไง
อะ ถ้าไม่เชื่อก็ดูเอาเอง นี่เหรอที่เขาเรียกว่าถือศีลน่ะ
ไอพี่วัด กล้าหลอกฉันเหรอ ไปนิสาฉันพร้อมลุยแล้ว เธอรอฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่ง ไอพี่วัด
สวัสดีครับ น้องรสคน
คุณวัด
พี่ขอนั่งเป็นเพื่อนได้ไหม ขอตัวก่อนนะครับ
ไปไหนละคะ
ที่แท้ก็แอบนัดกันมานี่เอง
น้องรสสุคนมากับใครคะ
ฉันมากับเพื่อนนะคะ
เพื่อน ไหนเพื่อนนะคะ พอดีมันมีเครื่องดื่มใหม่เนี่ยชื่อว่า บลูฮาวาย อยากลองไหมคะ
ฉันไม่ดื่มของพวกนั้นนะคะ
เฮ้ยแต่บลูฮาวายเนี่ย
ปล่อยคุณรถเดี๋ยวนี้นะ คุณรถเป็นอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย คุณ
เป็นยังไงบ้างครับ สบายดีนะครับ หลังจากวันนั้นนี่เราไม่ได้เจอกันเลยเนาะ
พอดียุ่งๆกับที่บ้านนะคะ
น้อยกับคุณวัด รู้จักกันด้วยเหรอคะ
ก็ รู้จักกันนะครับ เอาเป็นว่าสองสาวเนี่ยเมาท์มอยคุยกันให้สนุกสนานไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่ขอตัวไปเอาเครื่องดื่มก่อนเนาะ
อารมณ์ดีนะพี่ วันนี้ได้หญิงเหรอครับ
เออดีวะ นี่ กูเล็งมาตั้งนานแล้วนะเว้ยคืนนี้เนี่ยได้เป็นเมียกูแน่
แหมเสน่ห์แรงนะพี่นะ
แรงกับผีดิวะ พี่ถึงต้องมาพึ่งสูตรเด็ดของเองไงเล่าเร็วๆจัดมา
อ๋อสูตรเด็ดเสร็จทุกรายใช่ไหมพี่
อะฮัม
จัดให้เลย
เหมือนเดิมนะ อ่านี่ สำหรับค่าสูตรเด็ด พอไหมวะ Thank you เว้ย
มารู้จักกับคุณวัดได้ยังไงอะ
เออ คือว่า
หน้าตาน่ารักกันเนี่ย
ใช่ น่ารักนะเนี่ย เรียนอยู่ที่ไหน ไปเต้นกับพี่ต่อดีกว่า
ไปไหม ฮะ
เร็ว ไปเร็ว
คุณวัดเนี่ยนะช่วยน้อย
ใช่ค่ะ อืมเห็นเขาดูเจ้าชู้แบบนั้นน่ะ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนดีนะมากเลยนะคะ
เหรอจ๊ะ สงสัยฉันคงต้องมองคุณวัดใหม่แล้วแหละ
อืม งั้นมาขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
จ้ะ
น้อง เก็บแก้วนี้มาหน่อย ครับ นี่ครับ Blue Hawaii
ขอบคุณค่ะ
แด่ มิตรภาพของเราสองคน ชนแก้วครับ คุณรถ มากับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ นี่แกจะพาคุณรถไปไหนวะฮะ
คุณไม่เกี่ยวนะ
เฮ้ย เฮ้ยบอกว่าไม่เกี่ยวเรื่องอะไรวะฮะ
เฮ้ย เกี่ยวไหมล่ะเฮ้ยไอ้กู เฮ้ย
คุณรามนี่คุณรามเดี๋ยวก่อนคุณรามคุณปล่อยฉัน
คุณวัด อุ้ย ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่เป็นไรครับ เจ็บนิดหน่อยครับ
เดี๋ยวสิคะ นี่คุณจะพาฉันไปไหนเนี่ย
ผมก็จะพาคุณกลับบ้านไง
ฉันไม่กลับและฉันก็จะไม่ไปไหนทั้งนั้นถ้าคุณอยากกลับคุณก็กลับไปเองสิ ฉันไม่ได้มากับคุณแล้วคุณก็ไม่มีสิทธิ์บงการฉันด้วย
ทำไมผมจะไม่มีสิทธิ์ก็ในเมื่อผมเป็น
เป็นอะไรคะ
ผม
หยุดอยู่นี่นะนี่นี่สาทำอะไรเนี่ย
นิสาไม่หยุดนิสาจะไปตบมัน
นี่มันอะไรฮะนิสา